มันไม่ได้เริ่มที่ผมนะ เริ่มที่นักข่าวเนชั่นครับ เขาส่งมาบอกท่านทิบดีเห็นเรื่องร้อยเอ็ดไหม มีป้าคนหนึ่งเนี่ยถูกญาติพี่น้องไล่ออกจากบ้าน แล้วไปนอนอยู่สถานีขนส่งร้อยเอ็ด นะแล้วจนกระทั่งมีการไปพบเข้าแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ท่านทิบดีช่วยเอาเรื่องนี้มาคุยกันเป็นความรู้หน่อยว่า ถ้าป้าถูกครอบครัวไล่ออกมาถูกทอดทิ้ง แล้วต้องไปนอนอยู่สถานีขนส่งอย่างเงี้ย เราจะช่วยป้าอย่างเงี้ยได้อย่างไร ก็เป็นที่มาผมก็ติดต่อท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ร้อยเอ็ดช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหนะครับถือว่าเป็นผู้ชมเลยนะ
ครับ ครับผมครับ เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณคณะกรรมการอัยการภาคประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
ท่านที่มานะครับขอให้ท่านตบมือเลยครับ
ท่านไปพบป้าเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ คณะกรรมการอัยการภาคประชาชนได้รับเรื่องจาก ประชาชนนะว่ามีป้านะครับนอนอยู่ที่บขส.นะครับ
ครับ
ซึ่ง
ก็พูดง่ายๆว่าพักกินอยู่หลับนอนที่สถานีอยู่นั่นเลย
พูดเอง ครับ ใช่ครับ ครับคณะกรรมการภาคประชาชนเราก็ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับก็ได้ความว่าป้าแกมีปัญหากับทาง
ครับ ครับ
ญาติพี่น้องเรื่องมรดกนะครับแกก็อยู่บ้านไม่ได้โดนญาติพี่น้องแล้วก็ไล่ออกไปไล่จากบ้านมานอน
ไล่ออกมา เลยต้องมาอยู่ที่สถานีขนส่ง
ใช่ครับทาง พี่แดงนะครับพูดแบบกันเองนะครับพูดแบบพี่น้องเราด้วยกันนะครับพี่แดงกับคณะคปอ.ร้อยเอ็ด
ครับ
ก็โทรหาผมเลยบอกท่านที
ครับ
ลงพื้นที่ไปดูหน่อยเป็นไง ก็ลงไปที่ศูนย์เรานะครับซึ่งศูนย์ตัวนี้ผมก็อาจจะอยากจะกล่าวด้วยกันว่าของร้อยเอ็ดเรานะครับตั้งศูนย์แล้วครับท่าน
ครับ
ตั้งศูนย์คปอ.ของร้อยเอ็ดเลยเพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากชาวบ้านเป็นการ สกรีน ก่อนจะถึงมืออัยการนะครับ
อยู่ไกลจากสำนักงานอัยการเยอะไหมครับ
ประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรครับ
4-5 กิโล
ครับ
ได้ครับได้
ครับ ก็ตรวจสอบในข้อเท็จจริงเสร็จก็จากนั้น ก็ช่วยเหลือป้ากันเบื้องต้นนะครับก็ไปส่งที่บ้าน ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ครับ
ก็พักอาศัยอยู่
ครับ
นะครับปลอดภัย จากนั้นก็หลังจากนั้นมาก็ไปลงพื้นที่จริงนะครับที่อำเภอโพนทอง ครับก็ลงไปตรวจสอบปรากฏว่าเรียกเชิญเราก็ศูนย์ ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับมาพูดคุยแล้วญาติพี่น้อง
ครับ
ปรากฏว่า ป้าคนนี้นะครับแกก็ ขายที่ดินที่ได้รับส่วนมรดกมานะครับ ให้กับญาติพี่น้องไปหมดแล้วแต่ป้าแกเหมือนอยากจะได้อีกนะครับอยากจะได้อีก <laughs> อยากจะได้อีก
เออ
ขายแล้วขายอีกนะครับ ก็ ทางผมแล้วก็คณะคปอ.ที่ลงไปนะครับก็เอาตรวจสอบเอกสารมาดู ก็มีหลักฐานลายเซ็นแกขายจริงๆนะครับแกก็ยังไม่ยอมอีกนะครับ
ครับ ญาติพี่น้อง3คนก็ยืนยันว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว
ยืนยันขายแล้วผู้ใหญ่กำนันก็มายืนยันขาย
ครับ
เอาไปมาก็ช่วยกันกล่อมนะจนเข้าใจ
ครับ
กันดีนะครับ
ไม่สุดท้ายตอนเข้าใจนี่ป้ายอมรับไหมว่ารับตังค์ไปแล้ว
ก็ยอมรับอยู่ครับแบบยังยอมรับแบบงงๆแต่ยังอยากได้อีกสัก100,000ครับท่านบอกว่าขออีก100,000ได้ไหม
เงอะงะ เห็นไหมสุดท้ายยอมรับว่ารับไปแล้วแสนแต่
ก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วป้าขายไปแล้วแต่ทางญาติพี่น้องก็จะให้อาศัยอยู่ในบ้านได้ตลอดชีวิตนะครับ
ครับ เนี่ยทีนี้
ครับ
ผมภูมิใจนะพอท่านลงไปเองเนี่ยแล้วญาติพี่น้องบอกว่ายินดีจะให้ป้าอยู่ตลอดชีวิตเนี่ยอย่างน้อยชาวบ้านเขาพูดต่อหน้าอัยการนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีสภาพบังคับทางสังคมแล้วนะ ใช่ไหมเพราะอัยการรับรู้นะถูกไหมครับนี่แหละครับเราเป็นที่พึ่งได้แล้วป้าจะมึนจะเบอร์จะมั่วไงไม่รู้ <laughs> แต่ป้าก็เป็นข่าวไปนักข่าวบอกให้เราไปถึงที่พอไปถึงที่ผมก็บอกนักข่าวว่าโอละพ่อแล้วล่ะเขาจ่ายตังค์แล้วแต่ป้าบอกว่าป้าไม่ได้ขาย นะครับก็คือเราเจอแบบนี้เยอะนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเจอคนที่เราลงไปช่วยเหลือเนี่ยเราต้องบอกเลยเชิญรับยาช่อง2ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อหลายครั้งนะครับโอละพ่อแต่ท่านครับ จะยังไงก็ตามมันจะจบลงด้วยดีฮะเพราะว่าญาติพี่น้องก็จะยอมรับป้ากลับบ้านเพราะท่านกรรมการอัยการภาคประชาชนกับอัยการจังหวัดสคช ลงไปพาป้ากลับบ้าน และยอมรับให้ป้าอยู่ชั่วชีวิต และอย่างน้อยเราก็ยุติเรื่องปัญหาอะไรได้คุยกันไก่เกลี่ยแบบฮาฮาบ้างขำๆบ้างแต่สุดท้ายกลับมารักกันแล้วอยู่กันต่อไปให้ได้ นะครับแล้วก็นี่คือทำให้สังคมเดินต่อได้ชีวิตเดินต่อได้เนี่ยคือวัตถุประสงค์พวกเรานะครับที่เราอยากให้เดินต่อได้ นะครับ
อย่างเคสนี้นะครับท่านครับ
ครับ
คือ ทางอจคชกับคปอลงไปพื้นที่นะครับ ปรากฏว่าญาติพี่น้องสบายใจผู้ใหญ่กำนันปกครองตำรวจโล่งหมดเลยครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้อีกแล้วเพราะว่า เขาไก่เกลี่ยในระดับตรงพื้นที่เนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว อัยการลงไปกับคปอลงไป เรียบร้อยครับ
จบได้
จบได้ครับ
เห็นไหมครับอย่างน้อย ท่านก็ช่วยให้ป้าระลึกได้ว่าป้ารับไปแสนแล้วจะขอเพิ่มอีกแสน ท่านครับบางทีเห็นไหมคือชาวบ้านเขาไม่เข้าใจถ้าคุณขายจบแล้วคุณรับตังค์ไปแล้วมันจบแล้วอ่ะคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยขออีกแสนหนึ่งเวลาผ่านไปเริ่มนึกแล้วเอ๊ะเอ๊ะมึนๆใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราต้องลงไปเป็นกรรมการให้ความจริงมันเห็นแล้วก็ยุติอย่างน้อยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้โล่งอกโล่งใจว่าเฮ้ยอะไรว่าไม่ยอมรับความจริงกันนะครับก็เนี่ยครับ เรื่องบางเรื่องเราไม่คิดว่ายิ่งใหญ่แต่มันจบด้วยความรักจบด้วยที่ว่าป้ากลับสู่ครอบครัวได้ไม่ต้องนอนบขส.
ใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันขอบคุณท่านมากครับ
ครับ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  ผมอยากจะเสริมประเด็นตรงที่ว่าตั้งศูนย์ของคปอของแต่ละจังหวัดครับท่านครับ
ครับ
ตรงนี้คือว่าที่เคสเมื่อกี้นะครับ เริ่มต้นจากศูนย์ของเราศูนย์คปอไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นตั้งศูนย์หรือยังครับ
ครับ
มีที่จากร้อยเอ็ดมีจังหวัดอื่นตั้งไหมครับ ไม่มีครับที่จริงผมอยากให้เสนอทุกท่านว่า ตั้งศูนย์ของ คณะกรรมการอัยการภาคประชาชนของเรา ทุกจังหวัดนะครับเป็นผมก็คุยกับเฮียแดงกับคณะกรรมการของร้อยเอ็ดเรา เพราะว่าถ้าเรามีที่ตั้งใช่ไหมครับ ประชาชนที่เดือดร้อน อาจจะอยากจะร้องเรียนกับเรานะครับก็จะเข้าถึงคณะกรรมการของเราได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ คณะกรรมการของเราเนี่ย มันเป็นเพียงนามธรรมลอยอยู่เฉยมีแต่ชื่อใช่ไหมครับแต่ไม่มีตัวตนอยู่ว่าเราควรจะอยู่เขาจะไปพบเราได้ที่ไหน
ครับ ก็
เรา
ทีนี้
นี่
ครับ
ก็แนะนำให้ไปหาอัยการ
คืออย่างถ้าของละเอียดคือว่าเขาอาจจะไม่ไปหาอัยการบางครั้ง
กลัวอย่างเงี้ย
มันจะมีช่องว่างใช่ครับที่ท่านว่ากลัว ถ้าเราไปหา ภาคประชาชนด้วยกันเนี่ยเขาอาจจะไม่กลัวแล้วก็กล้าพูดความจริงด้วยนะครับ
ครับ
ผมก็อยากจะ
อันนี้ก็
เสนอตั้งตัวเองนะครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวเรามาช่วยกันค่อยๆเดินกันไปนะครับ
ถ้า
ครับท่านครับ
ทางอุดรเนี่ยเราไปช่วยที่สปช.อุดรเลย
ได้ครับ
ก็คุยกับประชาชน
ครับ
ถ้าประชาชนไม่กล้าคุยกับราชการก็มาคุยกับ
ท่านที่อุดรเป็นเหมือนผมบอกไหมเหมือนหาหมอศิริราชเรามาจริงไหม
ฝั่งกัน คนเยอะมากเลยครับ ใช่
เป็นรอยถ่ายรูปส่งมาผมตกใจเลยว่านี่มันโรงพยาบาลรามาหรืออัยการอุดรเนี่ย นะครับแต่อย่างน้อยท่านครับเราเป็นที่พึ่งฟรีและฟรีจริงๆ